Auto Verse ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นี่เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์และยานพาหนะรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก พร้อมการรีวิวเชิงลึกที่จะช่วยให้คุณได้สัมผัสทุกมิติของนวัตกรรมยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสุดยอดยานพาหนะสำหรับการเดินทางและการพักผ่อนในอนาคต สองพันยี่สิบหก Toyota Motorhome รถบ้านรุ่นใหม่ที่ผสมผสานความสะดวกสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยและความทนทานอันเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota ได้อย่างลงตัว สองพันยี่สิบหก Toyota Motorhome ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่รักการเดินทางแบบอิสระและต้องการบ้านเคลื่อนที่ที่ครบครันทั้งฟังก์ชันและความหรูหรา ด้านการออกแบบภายนอกยังคงสะท้อนเอกลักษณ์ของ Toyota ด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่และไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ที่ให้ความสว่างและคมชัดในทุกสภาพการขับขี่ หลังคาแบบพาโนรามาที่ให้มุมมองกว้างขวางเสริมให้ตัวรถดูโปร่งและหรูหรายิ่งขึ้น โครงสร้างตัวถังผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงช่วยให้การควบคุมรถมีประสิทธิภาพสูงแม้ในสภาพการเดินทางไกลหรือเส้นทางที่สมบุกสมบัน ขนาดของรถได้รับการออกแบบมาอย่างสมดุล ทำให้ภายในกว้างขวางแต่ยังคล่องตัวพอสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือทางแคบ ด้านข้างมีโมดูลขยายอัตโนมัติที่สามารถเลื่อนออกเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเมื่อจอดพัก ส่วนท้ายของรถติดตั้งไฟท้ายเลดแบบใหม่พร้อมดีไซน์ที่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ล้ำสมัยและระบบประตูท้ายไฟฟ้าที่เพิ่มความสะดวกในการขนสัมภาระ ห้องโดยสารภายในถูกตกแต่งอย่างหรูหราด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังแท้ระดับพรีเมียมและพื้นไม้ลามิเนตที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น มาพร้อมระบบไฟ Ambient Lighting ที่สามารถปรับเฉดสีได้ตามอารมณ์และโอกาส ห้องนั่งเล่นกว้างขวางพร้อมโซฟาขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเอนนอนได้ และมีโต๊ะกลางสำหรับใช้เป็นพื้นที่รับประทานอาหารหรือทำงาน จอทีวี โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วพร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง เจ บี แอล มอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ขณะเดินทาง ห้องครัวของ Toyota Motorhome ติดตั้งอุปกรณ์ครบครันทั้งเตาแม่เหล็กไฟฟ้า เตาอบไฟฟ้าตู้เย็นขนาดใหญ่และช่องเก็บไวน์พร้อมพื้นที่จัดเตรียมอาหารที่กว้างขวางและใช้งานง่าย ห้องน้ำหรูหรามีฝักบัว rain shower อ่างล้างหน้าแบบดีไซน์ทันสมัยและระบบน้ำร้อนอัจฉริยะที่ควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ ห้องนอนหลักติดตั้งเตียง king size พร้อมฟูกหนานุ่มและหน้าต่างพาโนรามาที่เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Toyota Motorhome มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้าขนาด สามจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด สามร้อยแปดสิบ แรงม้าและแรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ ทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางทุรกันดาร การเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในเวลาประมาณ แปดจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากสำหรับรถบ้านขนาดใหญ่ ระบบช่วงล่างถุงลมปรับระดับไฟฟ้าและพวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับจูนให้ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคง พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวขั้นสูงช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการเดินทางไกล ด้านเทคโนโลยี Toyota Motorhome ติดตั้งระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ สาม ที่ช่วยให้การเดินทางไกลสบายขึ้น ระบบ Adaptive Cruise Control จับความเร็วอัตโนมัติและรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าอย่างแม่นยำ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบจอดรถอัตโนมัติช่วยให้การจอดง่ายแม้ในพื้นที่จำกัด พลังงานไฟฟ้าในรถบ้านนี้ได้รับการจัดการอย่างชาญฉลาดด้วยแบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถจ่ายไฟให้กับระบบภายในได้นานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งไฟภายนอก อีกทั้งยังมีแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาที่ช่วยชาร์จไฟในขณะจอดพัก ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะยังสามารถควบคุมการใช้ไฟฟ้าในห้องครัว เครื่องปรับอากาศและไฟส่องสว่างเพื่อให้มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การเชื่อมต่อในรถถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ยุคดิจิทัล ด้วยระบบอินเทอร์เน็ต ห้าจี Wi-Fi Hotspot และพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งผู้โดยสารสามารถทำงานหรือสตรีมมิ่งความบันเทิงได้ตลอดการเดินทาง ระบบสั่งงานด้วยเสียงและแอปพลิเคชันควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนช่วยให้ควบคุมระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ต่างๆ ได้สะดวกเพียงปลายนิ้ว ด้านความปลอดภัย Toyota Motorhome มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมการเตือนการชนด้านหน้า เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบตรวจจับคนเดินถนนการเตือนรถในมุมอับสายตา และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการเพื่อบรรจุอุปกรณ์แคมป์หรือของใช้ขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีเต็นท์กันแดดไฟฟ้าและครัวภายนอกแบบพับเก็บได้สำหรับการตั้งแคมป์กลางแจ้ง สองพันยี่สิบหก Toyota Motorhome จึงไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดาแต่เป็นการยกระดับประสบการณ์การเดินทางที่หรูหราและครบวงจรในแบบที่ตอบโจทย์ทั้งการผจญภัยและการพักผ่อนในหนึ่งเดียว เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตแบบอิสระโดยไม่ลดทอนความสะดวกสบาย ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ สองพันยี่สิบหก Toyota Motorhome หากคุณชื่นชอบการรีวิวนี้และอยากติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่และเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Verse ของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจ